แต่ก่อนจะเจอกับน้องไรอันขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะ มีใครได้ซื้อสินค้านะครับผมภายในงานครับผม Roadshow Sakaeo OTOP กันหรือยังครับ ซื้อแล้วนะฮะที่เป็นของใช้ครบห้าร้อยมีไหมฮะซื้อแล้วที่ครบห้าร้อยคุณแม่ท่านนี้ซื้อแล้ว นำไปส่งที่จุดประชาสัมพันธ์หรือยังครับ เพราะว่าวันนี้ใครซื้อสินค้านะครับผมครบห้าร้อยบาทนะฮะครบห้าร้อยบาทนะจุดส่งที่จุดประชาสัมพันธ์ท่านจะได้รับกับมีสิทธิ์นะฮะจับรางวัล lucky draw ด้วยแล้ววันนี้เราแจกให้ถึงสิบสี่สิทธิ์ด้วยกันผมบอกเลยนะว่านะของแจกแบบจุกๆเพราะฉะนั้นฮะระหว่างรอน้องไรอันนะครับผมก็สามารถช็อปสินค้ากันได้แต่เมื่อกี้นะฮะเห็นถ่ายรูปกันแล้วใช่ไหมฮะถ่ายรูปกันที่เรียบร้อยยังครับกับงานนี้ ไหนขอเสียงคนที่ถ่ายภาพแล้วเลยเออหน่อยแล้วกับ backdrop อ่า ถ่ายภาพแล้วครับผมขออนุญาตนะครับผม โพสต์ลง Facebook ก็ได้นะช่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้อย่าลืมครับแฮชแท็กให้เรากันหน่อยนะครับผมกับแฮชแท็กงาน Roadshow Roadshow ครับผมสระแก้วโอท็อปนะครับผมอย่าลืมนะฮะแฮชแท็กให้ผมหน่อยนะฮะใครที่ถ่ายรูปแล้วนะครับผมก็นะอย่าลืมแฮชแท็กนะครับผมกับงานของเราครับกับงาน Roadshow Sakaeo OTOP ครับเราจัดขึ้นนะครับผมตั้งแต่เมื่อวานครับในวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็จะยิงยาวครับผมไปจนถึงวันที่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ยี่สิบเจ็ด นั่นเองครับผมที่นี่เลยลานอเนกประสงค์นะครับผมศูนย์ราชการแห่งนี้นั่นเองนะฮะอ่ะตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านพร้อมแล้วพร้อมไม่พร้อมยังไง
เชิญค่ะ วันนี้เตรียมชมพู
พร้อมไหมฮะ ดูเสียงไม่ดังเสียงไม่ดัง
เออวันนี้วันอังคารค่ะ
น้องไรอันไม่ออกนะอ่า ขออีกหนึ่งรอบเอาแบบว่านะโด่งเอาแบบดังๆทะลุแบบว่าฮอแห่งนี้กันเลยทีเดียวได้ไหมฮะ
ท่านหม่อมมาแล้วนะ
ให้เตรียมความพร้อมกัน แต่ผมจะถามนะ
ร้อย
พร้อมจะพบกับน้องไรอันหรือยังครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วครับผมขอส่งต่อเวทีนี้นะครับผมให้กับน้องไรอัน
รวยๆ ปังๆหนึ่งพันบาทนะก่อนนะ นี่เดี๋ยวให้ ฝากหม่อม หนูฝากหนูฝากรวยๆ ปังๆ ไปด้วยนะคะรวยๆ ปังๆ ให้ด้วยได้ค่ะ นี่หรือว่าให้เกียรติกัน เขาไป รวยๆ ปังๆ แม่นิตยานะคะฝากหม่อมยุวดีไปมอบให้นะคะวันนี้นะคะเพราะว่าหม่อมนั่งอยู่ด้านหน้านะคะขอบคุณคุณหม่อมด้วย นะคะ
เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรที่ขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวง
อันมาก็คนเยอะแหละ แน่นเลยค่ะ
ใช่ตะกี้ยังไม่เยอะขนาดนี้
เมื่อกี้ยังหลอมแหลม
ใจแวะวัดไรขอให้โชคดี ทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ
ได้ค่ะได้ เขาไปกันแล้ว
มาป้าเพื่อรับ
ได้ค่อยๆเดี๋ยวต่อมาจ้ะ
เธอจับอะไรขอ
นี่นะคะ ให้หม่อมไปมอบให้นะคะ ขอบคุณแม่นิตยาด้วยนะคะ
ฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง
อ่าลุงเจดให้คนแรกเลย
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ
แล้วก็
มีเงินให้นับ
นี่หม่อมอ้อยนะคะ ส่วนอันนี้หม่อมยุวดีนะคะ
ขายจะได้มาชมเพลงผมบรรเลง กลับไปขอ
ให้กุหลาบพร้อม ขอบคุณหม่อมด้วยนะคะ ขอบคุณแม่นิตยาด้วยนะคะ อันนี้ป้าแมวนะคะ ป้าแมวมาด้วย และพี่ลินนะคะ
ทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุก
โทรศัพท์รถ
ผิวผ่องยกให้ให้สดใสนะแม่เอวแอน ใครๆก็ขอเป็นแฟนคุณแม่ก็สวยทั้งรวยทั้งเก่ง เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแต่มือมาปักให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน เธอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้เพลงเพลงในน้ำเทท่าลูกค้าแน่น รวยรวยปังปังนะครับใครยังไม่รวยก็ให้รวยสมใจ เฮงเฮงทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแต่มือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน เจอจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮง เฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้น้ำมีทรัพย์มีสินที่ดิน ตัวเองแม่ค้าแม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงในน้ำในท่าลูกค้าแน่น
เด็กๆมา ต่อ
โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง
ป้าหายแล้วกรีดได้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้จ้า เดี๋ยวกรีดให้
สวัสดีครับ สวัสดี นะฮะ